สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่า กำลังสิต้มหน่อไม้พี่น้อง สองหน่อ อันนี้เอาในกอในใกล้เฮือนเนาะ อันนี้ให้แม่น้องเทนหักสับผักมาให้ หนูน้อยเมือบ้านก็พอ สิแกงหน่อไม้สู่ทีมงานผู้สาวส่ำน้อยกินคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าจักสิครบคนหรือบ่ เพราะว่าฝนตก ผู้ไปสิดเบ็ดก็มี ถ้ารับชมรับถ้ากินนำกันพี่น้อง ทุบเอาพี่น้องเอ้ย จั่งแซ่บ ตอนใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โลด โอ้ ฝนตกเบิดคืน
ฝนตกเบิดคืนว่าซั่น
ตกเบิดมื้อ บ่แม่น ตกหว่างตี 1 ตี 2 นั่นแหละ หากะหย่าตกหม่องใดนี่ มาซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นำกัน บรรยากาศฝนตกริน หน่อใหญ่มันจักเอาพี่น้องเอ้ย ซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ บรรยากาศหนาวๆ แซ่บ ไปแล้วย่า ผักแว่นคุ้ย หม้อพดแล้ว เอาข้าวเบื่อลงพี่น้อง ใส่ปลาเด็ก เอิ้นไอ้โน่เด้อดอย เอิ้นไอ้โน่ลงมาถ่าเด้อ ใส่ผักขะแยงพี่น้อง
เนี่ยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ปูนาเพิ่นว่า
ปูเน่า
ปูเน่าบ่ ปูเน่าเพิ่นว่าเอ้ยพี่น้องเพิ่น ทีมงานเฮาก็จักสิมีจักคนพี่น้องกินนำกันมื้อนี้ ญาดอนไปซีดเบ็ดญาน้องน้อยไปซีดเบ็ด ที่เธอ อายกลุ่ม
แล้วเลยพี่น้อง
หมดจอมาแซ่บน้ำกันพี่น้อง
ผักแว่นกับป้าโต้
แกงหน่อไม้เลี้ยงพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแกงเลี้ยงน้อง
เคี้ยวอุ่มทุ่ม
แกงหน่อไม้เลี้ยงน้อง เราก็เลยเอาพี่มาใส่ทางหน้า
มามาพี่น้อง
ไปมุดจอมาน้ำกันพี่น้องเอ้ย
น้ำเขาก็แล่นไปล่างให้พุ่น
โอ้ยตัวโน้ตเสืองามแท้วะ
เออ
มานี่พี่น้องเอ้ยมาสู้ซุ้มป้ากินพี่น้องมื้อนี้
ก็เด็กนั่น สบายดีพี่น้อง
สบายดีแกงหน่อไม้เด้อผักยังก็
ร้านแกงหน่อไม้มาชูกิน
มี
ผักแวนพี่น้องเอ้ย
ร้านแกง
มีมดผัก
แซ่บ
หน่อไม้ผักแว่นผัก
แวน
มาหนูมา
ยัง
หนูน้อยบ่กินบ่ลูก
เออหน่อไม้
ไอ้ไม่
เอาเปลงให้น้องนะครับ
ไม่มา
น้องอย่างนั้นเป
เออ ปดลง
เออ
กินเด้อข้าวเนี่ย
โอ้ยอยู่
อย่าถามหลายโอ้ยเพิ่นว่า
เออ
บ่อยากจื้อบ่อยากเว้าเพิ่นว่า โอ้ยเว้านี่กูว่าว่ะ
ถึงมาเลย
ขึ้นไอ้โน่ขึ้น
สบายดีเด้อ
ว่าดีเพิ่นร้อย
สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
อีแกงหน้ำไม้น้ำตัวโน่เด้อ
แกงหน่อไม้
กินแกงหน้ำไม้น้ำตุนหูเด้อ
เออโอ้
ผักแว่นก็มีหยังก็มี
เก่ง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 
ผักแวนอิหยังก็มี
กินเด้อข้าวเนี่ย
แซ่บ
ครบพี่น้องมื้อนี้
เออ
มาพี่น้องมาโอ้โทษโทษโทษ
อีร้อยผัดโบกิน
ขุดจอน้ำกินกับน้ำกันพี่น้องสุขุสุขคน
คิด
เดี๋ยวปูว่านกับ
เด้อปูวาน
ปูว่านมาเด้อปูว่านมาเด้อ
แกงหน่อไม้ แล้วก็กินถั่วพู
ญาหนูน้อยบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่น
บ่ให้แล้วกินดอก
มาเด้อ เรากินไม่ได้
เออ ญาหนูน้อยไปคิดเบ็ดพี่น้องเอ้ยญาดอนก็ไปคิดเบ็ด
ยังบ่มา
ยังบ่พากันมา
ยังพันมาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย
มืดมือแล้วมื้อนี้
เออ เนาะ เดี๋ยวมา
มาเด้อเอ้ยเด้อกินแกงหน่อไม้น้ำน้องเด้อแล้วก็ FC เฮาสุขุสุคนพี่น้อง
ไม่ได้เด้อ
เออมาเด้อ
เด้อพี่น้อง
อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้มากิน
กินน้ำกัน
น้ำกันแซ่บๆโลด
แซ่บแกงหน่อไม้ เอ้ยเรียบได้มื้อแล้ว
ปลาน้องอีเมื่อแล้ว
เออ
กินก็ว่าสิกินน้ำกันแล้วควายงัวเพิ่นอะนะ
อืม
เออ
งัวไปมน
พอมา
เหลือหามข่าวเอาไปรถ
หัว
บ่ยากเลย
แม่
นี่ปะนี่
กินกินโอ้แซ่บผักกระถอกกระถินก็มี
ตีนอ่อนก็มีพี่น้องผักกันกองก็ได้
อืม
ผักแวนก็งาม แซ่บๆปลานุ่ยโศกบดีมื้อนี้บ่ได้กินน้ำ
อืม
โอ้ยมา
เพิ่นพา
หัวเข่าคอกเอ้ยงัวไปมนหัว
เออ เออ
อ่า
ฟ้าวไป
พ่อใครน้อยโทรมาบ่
เออ
อืม
ปลานุ่ยโทรมาว่าหัวไปมนหัวยังอยากย้ำไปกินนั้นเครื่องปลูกเขาเจ้ายังเขาไปหาเขาเขาเจ้านะปะเขาวาน
อืม อืม
อ๋อ
อืม
กินครับกิน
น้ำมันจับ
แซ่บเลยไอ้ตัวโน่นี่
อืม
น้ำมันจับขาด
ไปใส่เบ็ดบ่เฮ้ย
ใช่อยู่
อืมใช่ก็
ใส่บ่
ใช่ได้เดี๋ยว
บ่ได้
น้ำลายเดี๋ยวนี้
กำลัง
อืม
เต็มที่อยู่แถวน่ะ
มันเหมือนอะไรวะ
แถวพายบัวเห็นหดเขา
คันได้ปลาดุกก็มาให้อาแน่อาบ่ได้กินปลาแนวอื่น
เห็นว่าขนาดบ่ได้
ปลาขาว
โอ้ยกันได้
ลุงก็จักถือข้าวบ่ถือ
ของหน้าฮะ
เอางัว
เออ
ลงไป เอาเพื่องเอาหยังให้แล้วก็ออก ป้าก็ไปห้วย
โอ้ยแปลงหางตรงไปแล้วเนาะ
อืม ลักลี่ลักหยังเพิ่นก็ฮักค่ะว่าลักอันแรงลักหยังแหละข้อยบ่จักลักโตง
แล้ว น้ำลาย ใส่ปลาแดกกระปูโอ้ยแซ่บเนาะ
อืม
อืม นี่พี่น้อง
คำบ่เพชรนั่นนี่เพิ่นกินมันเนาะ
ตัวโน่กินเป็นตาแซ่บ
น้ำห้วยลายบ่ห้วยตัวน้อยๆนี่
แวน หลายอันนะ
เออทั้งพุ่นกันเนาะ
หวยมองก็เต็มแล้วเนาะล่ะหวย
หอยมงเครื่องพัง
เขาก็ได้ปูได้ป่าอยู่บ่
โอ้ แต่บ่เป็นบ่มีครัวแล้วไปบ่ได้เนาะ
เขา บ่ โอ้ยบ่ได้แล้ว
เออ
อืม ทางเฮาคือกันนะ
เออ คนเฮานี่ไปบ่ได้แล้วแฟน
น้ำห้องลงบ่หำ
เขาเจ้าตึกกระดุ้งแถวๆ
นั่นแล้วคันแม่นแม่มินคัดแข็งแหง
เออ
ห้วยว่ายครึ่ง
เขายับขึ้นมาทางหัววายนี่บ่เขาหยาดอน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เขาลงฟังทรงวาย
มันก็ควมภาพพุ่นบ่
มันกิน มันบ่ได้นะหวยมันหลาย บาดพังน้ำไหลหลวดอยู่
เออ โอ้
อืม
มันสิเบ็ดป้อนเบ็ดลงได้บ่
อืม
เขาก็ไปตามหัวน้อยเหรอ
ไอ้มองมันโยกคนนะปะ
อืมเขาลงน้ำลงเหรอ
หน่อยเยงน้องพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
รสชาติแซ่บ
อ่อน
มันอ่อน
อ่อนเนาะ
คือกันกับน้ำมันของไทยเนาะ
หวานๆเนาะปะเนาะ
ในห้องได้ยินแต่เสียง
ไปอยู่ใส่อยู่เฮือน
จะงัวลงหมดจ้ะ
อืม
เอาขึ้นไปเอาลง เทมันแหละ เอาไปมันก็ไป
แม่กินบ่มากินเนาะ
อิ่มแล้วเพื่อนมา
เวียนปะอะไรเก็บมา
เออ
ตอนนี้เก็บมาให้
อยู่หน้าก็มีบ่
นี่เก็บในบ้านเลยปะพลุกหญ้า
เออ
ลงหนาเขา
หายมันงามแล้วเก็บมาให้น้องไผ่
โทรมาแหละมันเมื่อ
มันจะออก
ถ้าแม่หนูเขาโทรมันก็ไปเมื่อเนาะ
มาสิมากินแกงหน่อไม้ แต่เพราะว่างัวไปหมุนเขาหัว
ไปเจนก็
มันเขา
มันเคยเขา
บ่ เออ ไปเจนบ่ได้เมื่อบ้านบ่
มันเคยเขาแล้ว จากปะเฮาก็บ่ได้ซ่องมือออกไปอยู่ออกไปซ่องมึงควาย
อืม
มันเคยเขาประตูอัดบ่ดีน้ำมันตกบ่มันละหมุนก็เลย
หมุน ผักนี่หำม่วนเขา
มันอ่อนเนาะหรือไม่
อ่อนปะ
ม่วนจะเลยพักแว่น ต่างเลย
รถนี่มันคนบ่กินเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้ว
เขาจะติ้งก็เต็มให้เต็มคันแล้วเนาะ
โอ้ยน้ำห้วยปลาแดกแกงเลยปะ
นั่น
เออคือกันเลย
คันแม่นคือแต่เก่าเนาะไปคนอื่น
ห้วยน้อย เข้าเจ้ากำลังไประบ่าวกำลังลุกไปหาจับจีรอ
นะ
อ๋อ
น้ำกำลังมาเลย
ได้แล้วหัวไปแดก
แต่เช้านะยังบ่ได้แกงดอกถ้าเป็นพ้นน้ำมาอีกนี่แห้งสิแกงคัก อันนี้มันบ่เฮิงก็ลงแล้วฝนเจ้าตก
อืม
เออ
เฮามันหวยง่ายมัน
แกงบ่แห้งบ่ได้ดอก
บ่แกล้ง
แม่นครับบ่ตก
ทำบ่นั่น
7 มื้อ 7 คืนพี่น้องเอ้ยหวยเลย
อันนี้นะ
ถ้าตก7 มื้อ 7 คืนถือว่าแกง
หอดฉางทง
แต่ว่าคันตกดำละคืนเนี่ยโอ้ย
แม่มึงเนาะผมมาแกงหน่อไม้เพิ่นไปซื้อข้าวบ่
บ่แกง บ่ได้ถือ
หน้าพญาวานแต่เก่าสิเว้าบ่
อยากข้าวบ่
น้ำลัดเด้อหน่อยเนาะ
ข่อยขี้ง้ออือ
อันนี้ก็บ่อยากเห็นไป
ขี้ง้อป้าน
มันขาดแล้วบ่
แบกแล้วแต่แชมันบ่ได้ขาดบ่หำโนมัน
ขาด
พายตัวใด
เขาแหวนอ่อนพี่น้อง
ใช้กูเชื่อ
พายบ่แม่นบ่พายคูณ
มันน้ำเต็มเด้มันน้ำมาใส่อีกหัว
ไปกับเสื้อ
มันสิรู้บนทอง
อุกดำมันพายแล้วเนาะ
น้ำไม่ใช่กระโฮมหันเนาะว่า บ่ขาดชนบ่
แม่นละ
กระโตกซำนึงมันก็บ่ขาดดอก
อืม
ประเภท เอา
มันเท่าเรียบเด้
นั่งอยู่เพื่อนกับว่าถวยนึงแล้วเอาไว้เพิ่น
อืม
กินแล้วกินดีมัน ค่อยเจ็บแขวกก ดีค่อยหยำ
โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ย ยอดงามๆพี่น้องอ่อนๆ
แหวนเนาะ
นั่นแหละ
สะอ่อนดีได้ดีเด้ออยู่ไปเด้อเนาะมัน
กินเนาะ
อยู่ไปด่าตะแหวน
หายไหมลูก ยังป้ายังบักลายหนึง
โอ้ยผักแหวนงาม
มาได้นะมินเลย บ่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
มือจังซี่ กินบ่ได้
เห็นคอยอยู่บ่ลูก มึงดู เห็นพออยู่บ่ เห็นพออยู่
70
โอ้
<laughs> เห็นนาทีพอ
เมื่อแล้วบ่สมอันลูกน้องตะดอง
ผู้เมื่อผู้มาเขาเจ้าก็ได้
อืม
พากันไปเก็บจีรอบ่เขา
ผู้น้อยนะว่าเอามาเมื่อแล้ว
เจ้าเอ้ย เด็กน้อยนะเมื่อแล้ว
เออ เออ
อืม
มาส่งเนาะ
ว่ามาเบิ่งเฮือนเบิ่งชาน
แบบแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม กินกินตัวนู้
แซ่บบ่เถอะ
พาติดพี่น้องเอ้ย
คันบ่เผ็ดปานใดมันกินอยู่เนาะ
แซ่บ
ขอให้สำนึกก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณในไลฟ์พี่น้องปกปลายสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตาม
สบายดี
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี